สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกสาเหตุหลักนะคะของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา หรือใครที่สมัครเป็นผู้ประกันตนไปแล้ว เช็คในระบบยังไม่ขึ้นเป็นผู้ประกันตนนะคะ ดูตามคลิปนี้เลยค่ะ ท่านโฆษกสำนักงานประกันสังคมนะคะ ได้ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส นะคะ
คุณลัดดาแซ่ลี้ค่ะโฆษกสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานอยู่ในสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีค่ะ คุณธิดารัตน์คุณธีระเดชค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอย่างเมื่อสักครู่อะค่ะเป็นตัวแทนของร้านตัดผมเขาบอกว่าได้รับเงินเยียวยาเพียงแค่บางส่วนแต่ว่าบางส่วนไม่ได้ซึ่งพวกเขาก็ยังงงๆกันอยู่ว่าเอ๊ะทำไมมันไปตกหล่นตรงไหนหรือว่าเขาไม่ผ่านเงื่อนไขตรงไหนอะคะ
เงินเยียวยาได้รับบางส่วนหรือไม่ได้รับบางส่วนต้องตรวจสอบโดยว่าเขาเป็นผู้ประกันตนมาตราไหน
ค่ะ
ถ้าเขาอยู่ร้านเสริมสวยเขาอาจจะไม่ใช่ลูกจ้างเขาอาจจะเป็นจ้างเหมามาตัดเป็นรายหัวเขาก็ไม่ได้อยู่ในโครงการมาตราสามสามแล้วเขาเป็นสามเก้าหรือเปล่าเขาเป็นสี่ศูนย์หรือเปล่าต้องตรวจสอบตรงนี้ค่ะการที่ไม่ได้รับสิทธิ์เราสามารถตรวจสอบได้ค่ะ
ครับเอ๊ะมีข้อหนึ่งด้วยนะฮะคุณลัดดาครับที่เขาบอกว่าช่างทำผมหรือว่าคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยบางทีอายุมากแล้ว การเข้าถึงเรื่องของระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากเนี่ยเราเราสามารถที่จะมีตัวช่วยตรงไหนได้ได้เพิ่มขึ้นบ้างไหมครับให้อำนวยความสะดวกเขาครับ
เอ่อสะดวกเรื่องอะไรคะสะดวกต้องถามว่าสะดวกเรื่องอะไรคะ
เขาบอกมีปัญหาฮะเขาบอกว่ามีปัญหาเรื่องการลงทะเบียนแบบนี้เพราะว่ามีบางคนเนี่ยอายุเยอะแล้วการเข้าถึงลำบากครับ พอจะช่วยเขาได้หรือเปล่าครับ
เรื่องการสมัครใช่ไหมคะ
ครับผม
การสมัครเรามีตัวแทนให้สมัครทั้งอสรทั้งสมัครที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั้งโทรหนึ่งห้าศูนย์หกทั้งเว็บไซต์เรามีช่องทางหลายช่องทางมากที่จะแล้วแต่ถนัดแล้วแต่สะดวกที่จะสมัครอะค่ะ
ฮะ อ่าก็คือหมายถึงว่านอกเหนือจาก
หมายถึงว่าอายุมากก็คือมาตรา สี่สิบ เรากำหนดอายุไว้ สิบห้า ปีถึง หกสิบห้า ปีบริบูรณ์นะคะที่จะสมัครเข้ามาตรา สี่สิบ ได้ค่ะ
ฮะ
อ๋อ
หมายความว่าคือนอกเหนือจากการที่จะเข้าไปสมัครตามเว็บไซต์เนี่ยก็คือว่ามีช่องทางอื่นๆคือไปตามร้านสะดวกซื้อได้แบบนี้ถูกต้องใช่ไหมครับ
ถูกค่ะ
ฮะ
อืมค่ะก็คือหลายๆมาตราเนี่ยคุณธีรเดชคุณผู้ชมคือมันมีทั้งมาตราสามสิบเก้ามาตราสามสิบสามมาตราสี่สิบคราวนี้ถ้าหากดิฉันจับใจความได้เนี่ยร้านตัดผมก็อาจจะอยู่ในมาตราสี่สิบประมาณนั้นไหมคะ
คืออย่างนี้ค่ะถ้าถ้าถ้าร้านเสริมสวยนะคะถ้าเจ้าของร้าน มีลูกจ้าง นะคะมีลูกจ้างที่ให้อยู่ทำทำงานทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นมาตราสามสามถ้าในจ้างขึ้นทะเบียนจะเป็นมาตราสามสาม
ค่ะ
แต่ในจ้างอาจจะจ้างแบบอ่าจ้างเหมามาวันนี้ก็มามาได้เงินมาไม่มาก็ได้ไม่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาอันนี้ก็เป็นจ้างเหมาในการมาตัดผมให้ลูกค้าแล้วก็ให้อ่าแบ่งค่าค่าตัดกันอย่างเงี้ยเขาไม่ได้อยู่ในมาตราสามสามนายจ้างไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็น เป็นนายจ้างที่ขึ้นทะเบียนกับประกันสังคมเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ส่วนมากจะเป็นมาตรา สี่สิบ ค่ะ
อ๋อ ส่วนมากจะเป็นมาตรา สี่สิบ มีคำถามจากทางบ้านกับท่านโฆษกขาเขาถามว่ากลุ่มอาชีพอิสระม สี่สิบ เนี่ยใน สิบเก้า จังหวัดที่เพิ่งจะหมดเขตสมัครไปเมื่อวานนี้คือ ยี่สิบสี่ สิงหาคมอะค่ะ จะเช็คสิทธิ์ในเว็บไซต์ประกันสังคมได้วันไหน และก็จะได้เงินเยียวยาเท่าไหร่วันไหนคะ
ก็อย่างนี้ค่ะเงินเยียวยาก็เท่ากันหมดนะคะ ห้าพัน บาทของมาตราสามสิบเก้าและมาตราสี่สิบนะคะก็คือรายละ ห้าพัน บาททีนี้ช่วงที่สมัครในเดือนสิงหาเนี่ย ตอนนี้เงินเรายังไม่ได้จ่ายในเดือนสิงหาเราจะจ่ายให้คนที่เป็นเป็นผู้ประกันตนอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะเราจะจ่ายให้กลุ่มนั้นก่อนส่วนกลุ่มนี้มาขึ้นทะเบียนใหม่เนี่ยตอนนี้เราสามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์ได้ว่ามีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์แต่บางคนอาจสมัครแล้วจะไปตรวจสอบสิทธิ์ว่ายังไม่ชำระอย่าเพิ่งตกใจนะคะเพราะเรายังไม่กวาดข้อมูลจากเคาน์เตอร์เซอร์วิสของเรามาขึ้นฐานข้อมูลของเราค่ะแต่ท่านเวลาท่านไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือไปที่ ที่ที่เราเปิดให้ ให้จ่ายเงินนะคะทั้งธกสทั้งบิ๊กซีโลตัสอะไรพวกนี้นะคะเพราะนั้นท่านต้องเก็บหลักฐานการจ่ายเงินไว้ไม่เป็นไรค่ะถ้าท่านเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบถูกต้องตามเงื่อนไขเราทุกคนได้รับหมดค่ะ
ครับ มีคำถามนี่ฮะท่านฮะกลุ่มมาตรา สี่สิบ สมัครแล้วก็จ่ายในพื้นที่กทม และอยู่ในกทม แต่ว่าที่อยู่ในบัตรประชาชนเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่สีแดงจะได้ไหมครับท่านครับ
ได้ค่ะ
อืมก็คือสามารถไปยื่นได้ไปตรวจสอบสิทธิ์ได้คราวนี้
ได้ค่ะ
ได้นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะคราวคราวนี้ค่ะหลายคนบอกว่าเฮ้ยเมื่อวานไม่ทันจริงๆไม่ทราบข้อมูลบางคนไปตกหล่น จะมีการเปิดให้อีกรอบไหมคะหรือว่าจะมีการพิจารณาหลักเกณฑ์ตรงไหนเพิ่มเติมไหมคะ
คืออย่างนี้นะคะ เงินเงินที่จ่ายให้เยียวยาเนี่ยเป็นเงินกู้ของรัฐบาลซึ่งท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นท่านเป็นคนไปขอที่จะช่วยเหลือเยียวยาให้แก่ผู้ประกันตนทั้งสามมาตราเพราะฉะนั้นการไปขอเงินก็ให้สภาพัฒน์ อนุมัติเงินกู้ของรัฐบาลให้นะคะก็ต้องรอความเห็นชอบของครม.ทีนี้ถ้าจ่ายก็ปิดกระปอยหรือว่า ไม่มีกำหนดปิดไม่มีกำหนดหยุดอย่างเงี้ยก็ไม่มีหลักเกณฑ์ในการจ่ายที่จะไปขอเงินแล้วทำโครงการเข้าไปขอเป็น กำหนดวันนี้ถึงวันนี้ไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เรากำหนดไว้แล้วเราก็ประชาสัมพันธ์ทุกวันเลยค่ะว่าหมดเขตวันที่ยี่สิบสี่นะคะรีบไปสมัครก่อนวันที่ยี่สิบสี่เราพยายามที่จะประชาสัมพันธ์ทุกช่องช่องทางที่ให้ผู้ประกันตนที่จะประสงค์สมัครมาตราสี่สิบแล้วก็ขยายการที่จะไปทุกเขตพื้นที่บางครั้งเราก็ออกโครงการโมบายเคลื่อนที่ให้แล้วเราก็แจ้งไปว่าใครประสงค์จะสมัครก็สมัครเราบอกว่าอย่ามาวันที่ยี่สิบสี่กันนะคะเพราะว่าถ้าเผื่อ การรับเงินขัดข้องหรืออะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะมาโวยวายทางสำนักงานประกันสังคมอีกนะคะ เราเราเตือนแล้วบอกว่าอย่าอย่ามาวันที่ยี่สิบสี่เลยให้ทำให้เสร็จตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามแล้วกันยี่สิบสี่เนี่ยอย่างน้อยๆช่วงเช้านี่น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือเที่ยงวันเนี่ยน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะว่าช่วงนี้อย่างว่านะคะเซเว่นอีเลฟเว่นหรืออะไรก็ปิดแค่สองทุ่มใช่ไหมคะ
ครับ
เนี่ยจะเป็นปัญหาค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ประชาสัมพันธ์มาโดยตลอดว่าให้รีบสมัครนะคะแล้วสมัครและจ่ายเงินด้วยถึงจะเป็นผู้ประกันตนโดยสมบูรณ์นะคะ
อืม ค่ะค่ะ
ครับท่านโฆษกครับบางกลุ่มจังหวัดเนี่ยเขาบอกว่าได้เยียวยาหนึ่งเดือน หากสมมติว่าคือว่ายังไม่ดีขึ้นแล้วก็ถูกล็อกดาวน์ต่อเนี่ยจะพิจารณาให้สองเดือนด้วยหรือเปล่าครับ
อันนี้อยู่ที่ท่านท่านรัฐมนตรีจะไปขอเงินที่สภาพัฒน์ได้อีกหรือเปล่านะคะเพราะเป็นเงินของรัฐบาลค่ะทางประกันสังคมมีหน้าที่เอาข้อมูลเสนอข้อมูลให้แล้วก็สนับสนุนข้อมูลให้รัฐบาลว่ามีผู้ประกันตนสามสามเท่าไหร่สามเก้าเท่าไหร่สี่ศูนย์เท่าไหร่แล้วทางสภาพัฒน์เขาจะไปคำนวณตัวเงินว่าจะช่วยเท่าไหร่แล้วทางเราก็จะเบิกจากกระทรวงการคลังมาโอนให้ผู้ประกันตนของเราอะค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะขยายอีกหรือเปล่านะคะเพราะว่าท่านรัฐมนตรีท่านก็ไฟอยากจะให้ทุกคนล่ะค่ะอยากจะให้ทุกคนได้สมัครเท่ากันเพราะว่าสิบสามจังหวัดแรกนี่หยุดก่อนสองเดือนแล้วสิบหกจังหวัดหลังเนี่ยเพิ่งหยุดได้เดือนเดียวคือเดือนกรกฎาคมใช่ไหมคะ
อืม มี มี มีผู้ชมใน Facebook นะคะ แล้วก็ใน YouTube หลายคนบอกว่า ว่าเสียดายจัง ยี่สิบสี่ ไม่ทันจริงๆ <laughs> ไม่ทันจริงๆ ก็คือเดี๋ยวอาจจะต้องมีการพิจารณาต่อเนื่อง ถูกต้องไหมคะ
คืออย่างนี้มันพิจารณาต่อเนื่องเราเราไม่สามารถตอบได้เพราะเราเป็นหน่วยสนับสนุนข้อมูลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากรัฐมนตรีจะไปขอกับขอเงินกับรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เป็นที่น่าเห็นใจท่านรัฐมนตรีเพราะว่าถ้าไม่มีจุดสิ้นสุดเราก็ไม่สามารถที่จะทำงานแล้วอนุมัติโครงการที่เขียนโครงการการเขียนโครงการของเงินของเราต้องมีกำหนดว่าตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เป็นผู้ประกันตนวันไหนสิ้นสุดวันไหนแล้วเงินที่จะจ่ายในการสิ้นสุดการจ่ายเงินโครงการนี้วันไหนอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าต้องใช้เป็นของระเบียบกระทรวงการคลังเพราะเราเอาเงินของรัฐบาลมาจ่ายให้ผู้ประกันตนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับท่านครับคนที่เพิ่งผูกพร้อมเพย์ฮะ แล้วก็ไม่ได้รับเงินตามรอบปกติเนี่ยจะโอนให้ย้อนหลังหรือเปล่าครับ
อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยถ้าเป็นผู้ประกันตนและจ่ายเงินสมทบแล้วแล้วอยู่ในจังหวัดยี่สิบเก้าจังหวัดเนี่ยแล้วเพิ่งไปผูกพร้อมเพย์ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะกลุ่มนี้ได้แน่นอนแต่ทีนี้ท่านเพิ่งไปผูกพร้อมเพย์เราจะโอนให้กลุ่มที่ตกหล่นเนี่ยทุกวันพฤหัสบดีค่ะ
ทุกวันพฤหัสบดีนะฮะ
ค่ะอาทิตย์ตกหล่นสมมติว่าอาทิตย์นี้ท่านไปทำไม่ทันท่านยังไม่ผูกพร้อมเพย์บัญชีท่านอาจจะปิดท่านยังไปเปิดไม่ทันท่านยังไปแก้ไขอะไรไม่ทันก็รออาทิตย์หน้าวันพฤหัสเราก็จะโอนทุกวันพฤหัสบดีที่ตกหล่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ มีคำถามจากทางบ้านเพิ่มเติมนะคะ ถามว่า มสามเก้า ค่ะ สมัครต่างจังหวัด หักเงินผ่านบัญชีสถานพยาบาลที่อยู่ที่นนทบุรี ที่อยู่ในเว็บไซต์เป็นนนทบุรีแล้ว แล้วก็ไม่ได้รับสิทธิ์ ต้องเสี่ยงออกไปนอกบ้านเพื่อที่จะไปแจ้งเปลี่ยนที่อยู่ประกันสังคม น่าจะมีช่องทางที่ง่ายกว่านี้หรือไม่คะ
ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็คือหมดสิทธิ์แล้วนะคะเพราะว่าถ้าแจ้งไปว่าท่านสามารถแจ้งเปลี่ยนสถานที่ได้ในการจ่ายเงินหนึ่งท่านอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะแล้วทำงานอยู่ที่ไหนคะ ทำงานอยู่ในกรุงเทพจังหวัดสีแดงไหมคะ
อยู่นนทบุรีค่ะนนทบุรี
ถ้าอยู่นนทบุรีท่านก็จ่ายเงินที่นนทบุรีจริงไหมคะ ถ้าท่านจ่ายเงินสมทบที่นนทบุรีท่านก็ได้รับอยู่แล้วตามเงื่อนไขค่ะ
อืม อืมแต่ว่าตอนนี้ไม่ทันแล้วคือหมดหมดสิทธิ์คือยี่สิบสี่สิงหาคม
อ่ามีมีคำถามต่อฮะ
ค่ะถ้าถ้าเขาเคยเป็นผู้ประกันตนแล้วมาจ่ายเงินที่จังหวัดนนท์จังหวัดสีแดงนี่นะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่พฤษภาถึงกรกฎาเนี่ยท่านจ่ายเงินที่จังหวัดสีแดงเนี่ยถือว่าท่านมาทำประกอบอาชีพอิสระในจังหวัดสีแดงเราก็ให้ค่ะหรือว่าจะมีประเภทอีกประเภทหนึ่งก็คือท่านสมัครที่อ่ายี่สิบเก้าจังหวัดสีแดงนี่แหละค่ะแต่ช่วงโควิดเนี้ยท่านก็กลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดเชียงใหม่ขอนแก่นอุดรอะไรพวกนี้นะคะท่านก็ยังมีสิทธิ์อยู่นะคะ
ครับท่านโฆษกครับมีผู้ชมถามต่อนะฮะคุณปีใหม่บอกว่าเป็นผู้ประกันตนวันที่ สามสิงหาคมเนี่ยจะได้วันไหนครับท่านครับ
สามสิงหาคมอยู่ในรอบรอบที่สองค่ะรถอ่าร้อยสิบอ่าสิบหกจังหวัดหลังใช่ไหมคะ
ครับได้ล็อตหลังใช่ไหมครับ
สิบหกบวกสามก็คือสิบเก้าจังหวัดหลังก็จะอ่ากลุ่มนี้ก็จะได้เงินประมาณประมาณเดือนเดือนหน้าค่ะ
ประมาณเดือนหน้า ค่ะคราวนี้มีมีหลายคนค่ะ
ยังไงเราก็ต้องจ่ายให้หมดอยู่แล้วค่ะถ้าใครมีเงื่อนถ้าใครอยู่ในเงื่อนไขในคุณสมบัติที่ถูกต้องเราจ่ายให้จ่ายให้เรื่อยๆจนถึงสามสิบเอ็ดธันวานะคะ
อืมค่ะคราวนี้มีมีคำถามเพิ่มเติมจากทางบ้านใน Facebook นะคะบอกว่าสมัครมาตรา สี่สิบ นะคะผ่านออนไลน์ชำระเงินผ่านช็อปอ่าผ่าน Shopee Pay ตั้งแต่ สิบ สิงหาคมแต่ยังขึ้นสถานะว่ารอชำระเงินงวดแรกทำยังไงต่อดีคะ
ท่านชำระเงินแล้วใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ระบบเราก็จะกวาดข้อมูลจากเคาน์เตอร์เซอร์วิสของเราทั้งหมดที่เราบริการนะคะเข้ามาในถังข้อมูลของเราเมื่อเข้ามาในถังข้อมูลเมื่อไหร่ท่านจะตรวจสอบเห็นทันทีว่าท่านชำระเงินแล้วแล้วมีสิทธิ์เงินจะโอนวันไหนค่ะท่านมีสิทธิ์นะคะหมายถึงว่าท่านไปชำระเงินท่านเก็บเอกสารไว้ถ้าตกหล่นยังไงท่านสามารถทบทวนสิทธิ์ได้ค่ะ
ครับยังมีคำถามต่อนะครับท่านครับท่านโฆษกฮะรบกวนตอบแป๊บนึงนะฮะเอ่อมีผู้ชมถามว่าลูกสาวทำงานคลินิกเสริมความงามนายจ้างแจ้งเข้าระบบการเยียวยาแล้วมาตราสามสิบสาม ยังไม่ได้รับการเยียวยาอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับท่านครับ
นายจ้างแจ้งเข้าแล้วแต่ยังไม่ได้รับ
ยังไม่ได้รับการเยียวยามาตราสามสิบสาม
เช็คตรวจ คือถ้าเป็นสิทธิ์จังหวัดแรกเนี่ยต้องขึ้นทะเบียนอ่าต้องเป็นผู้ประกันตนตั้งแต่อ่าอยู่ในวันที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะแล้วก็ แล้วก็ถ้าเป็นมาตรา สี่สิบ ก็ต้องจ่ายเงินภายใน สิบ สิงหานะคะทีนี้ถ้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ท่านอยู่ในระบบตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนี่ยท่านต้องได้รับอยู่แล้วท่านตรวจสอบได้ไหมคะในเว็บไซต์ว่าทำไมถึงไม่ได้รับเขาจะบอกเหตุผลไว้ค่ะว่าท่านมีสิทธิ์ถ้าไม่มีสิทธิ์เพราะอะไรเขาจะบอกไว้ค่ะ
อืม
อืมอ่ะ
อ่ะน่าจะครบถ้วนนะฮะ
ถ้าสมมติว่าบอกแล้วยังสงสัยก็โทรมาหนึ่งห้าศูนย์หกได้นะคะหรือหรือเขตพื้นที่หรือจังหวัด
ค่ะ
ที่ท่านสามารถโทรได้ท่านสามารถโทรสอบถามโดยใช้เลขบัตรประชาชนสิบสามหลักค่ะ
ครับอ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคำถามมากขนาดนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมต้องการหาคำตอบนี่อาจจะรบกวนท่านโฆษกต่อได้ไหมฮะ
อ่ะ
ในรอบต่อๆไปครับท่านครับ
ยินดีค่ะยินดีคืออย่างนี้นะคะก็อยากจะแจ้งว่าบางครั้งเนี่ยการทำงานของเราการให้ข้อมูลวันนี้กับการให้ข้อมูลเมื่อวานนี้อาจจะบางครั้งอาจจะไม่ตรงกันว่าโอนกี่จังหวัดโอนเงินเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเราปรับการทำงานของเราทุกวันเพื่อที่จะจ่ายเงินให้ผู้ประกันตนอย่างรวดเร็วเพราะบางครั้งมีไปออกรายการว่า
ครับ
ให้ข้อมูลวันนี้เป็นแบบนี้ให้ข้อมูลวันนี้เป็นแบบนี้แต่ต้องดูว่าข้อมูลแบบนี้เป็นแบบนี้เนื่องจากเราอยากจะให้ผู้ประกันตนได้รับสิทธิ์โดยเร็วเราก็ปรับการทำงานของเราแทบทุกวันว่าอันไหนโอนได้ก็โอนเช่นแต่ก่อนนี้โอนได้วันละล้านบัญชีใช่ไหมคะท่านรัฐมนตรีก็ขอไปอีกว่าขอเป็นวันละสองล้านจะได้โอนเร็วๆตอนนี้เราก็โอนได้วันละสองล้านบัญชีแล้วเพราะฉะนั้นก็ปรับบัญชีขยับเข้ามาหรืออะไรพวกนี้ค่ะเราทำเพื่อให้ผู้ประกันตนได้รับเงินโดยเร็วแต่อย่าเอาไปเปรียบเทียบว่าเอ๊ะทำไมหนึ่งห้าศูนย์หกบอกว่าได้รับวันนี้โฆษกทำไมบอกว่าได้รับวันนี้เราปรับการทำงานทุกวันกับท่านขอเรียน
ค่ะ
อืม
ให้ทราบแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้เราด้วยนะคะ
ยินดีฮะท่านฮะเพราะว่าปรับการทำงานบ่อยใช่ไหมฮะก็อาจจะต้องรบกวนท่านโฆษก
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่อแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมฮะ
ปรับได้ทุกวันแต่ทีนี้อย่าเอาข้อมูลไปเปรียบเทียบกับหนึ่งห้าศูนย์หกน้องที่หนึ่งห้าศูนย์หกเขาจะรับข้อมูลทุกเช้าเขาก็จะบอกข้อมูลที่เขาได้รับทุกเช้าแต่เราเนี่ยประชุมกันเสร็จบ่ายเรามีข้อมูลใหม่แล้วเอาปรับงั้นจ่ายอันนี้ก่อนนะอันนี้เป็น
โอ้
A แล้วจ่ายก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นอย่า
ค่ะค่ะ
ได้ครับ
ไปต่อว่าน้องเขาเลยนะคะเขาก็ตอบตามเงื่อนไขที่เขาทราบค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วสมมุติถ้าหากมีการเปลี่ยนข้อมูลหรือว่ามีข้อมูลใหม่ๆประชาชนสามารถเข้าไปติดตามผ่านทางช่องทางไหนบ้างคะ Facebook หรือว่าหน้าเพจตรงไหนสามารถเข้าไปอัปเดตข้อมูลตรงนี้ค่ะ
ก็สามารถอัปเดตข้อมูลได้เร็วที่สุดก็คือหนึ่งห้าศูนย์หกแล้วก็ Facebook ถามมาได้ Facebook และ Inbox ถามมาส่วนตัวได้หรือตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองนี้ได้ในเว็บไซต์เว็บไซต์ของเรา เอส โอ ดอท จี เอ ดอท ที เอช นะคะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่ที่ ข้อมูลของหนึ่งห้าศูนย์หกอัปเดตแล้วค่ะแต่ทีนี้เรามีการประชุมระหว่างวันเนี่ยเวลานักข่าวถามตอนเย็นเนี่ยอาจจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกแค่นั้นเองค่ะ
อืมฮะ
เพิ่มเติมในทางที่ดีคือโอนเงินเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นแบบนี้ฮะอาจจะต้องรบกวนท่านโฆษกเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่าความเห็นมาไม่หยุดเลยนะท่านฮะนะรอบต่อไปแล้วกันนะครับท่านครับ
โอเคอย่างนั้นฝากอีกเรื่องนึงฝากอีกเรื่องนึงเรื่องทบทวนสิทธิ์
ครับ
เที่ยวที่แล้วยังพูดว่าให้ทบทวนสิทธิภายในวันที่ สิบสาม ถึง สามสิบ ตุลานะคะ คราวนี้เปลี่ยนใหม่แล้ว เราให้ทบทวนสิทธิ์เร็วอีกแล้วเห็นไหมคะถึงประชุมเสร็จเปลี่ยนใหม่ออกมาร้อนๆนะคะ
ค่ะ
ก็ให้ทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่หนึ่งกันยาแล้วค่ะตอนนี้
ค่ะ หนึ่งกันยายน
หนึ่งถึงสามสิบกันยา
ค่ะ
ใช่ค่ะ ให้ทบทวนสิทธิ์ได้ เราจะเอาแบบฟอร์มของเราเนี่ยขึ้นเว็บไซต์ไว้เลยว่าให้ทบทวนสิทธิ์ก็ ปริ้นแบบฟอร์มออกมาแล้วก็ส่งมาที่สำนักงานประกันสังคมได้เลยค่ะ
ครับ
หนึ่ง กันยายนนี้ห้ามพลาด
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าหาก
ขอบพระคุณมากฮะ
ทบทวนสิทธิ์
ใครมี ข้อสงสัยเพิ่มเติม หนึ่งห้าศูนย์หก นะคะ ต้องขอบคุณมากค่ะ ท่านโฆษกสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน
หากใครมีข้อสงสัยนะคะ หรือติดขัดขั้นตอนไหน สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ เราจะได้ไปหาคำตอบมาให้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆของช่องเราค่ะ